สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้พามาดูแปลงนาเบอร์5นะครับ59วันนะครับประมาณ59วันนะครับก็ข้าวตอนนี้อุดมสมบูรณ์ดีนะครับก็ เป็นช่วงที่กำลังจะต้นกลมนะครับแต่งตัวเริ่มท้องนะครับเริ่มใกล้นะครับก็ในช่วงสภาพอากาศแบบนี้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของพวก zinc ธาตุหลักธาตุรองธาตุสังกะสีนะครับมี แมกนีเซียมนะครับ ข้าวเนี่ยต้องการพวกธาตุหลักธาตุรองเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยนะครับหรือฮอร์โมนทั้งหลายแหล่นะครับเพื่อกระตุ้นเพื่อเขาเรียกว่าไปช่วยให้ สภาพอากาศตอนนี้มันหนาว เลยทำให้ข้าวของเราเนี่ยชะงักนะครับทำไมข้าวถึงไม่ท้องสักทีนึงทำไมไม่ออกรวงสักทีนึงนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับตามสภาพอากาศนะครับร้อนจัดก็เป็นครับหนาวจัดก็เป็นนะครับดังนั้นเราต้องหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกซิงค์นะครับแมกนีเซียมนะครับแล้วก็เรื่องพวกธาตุหลักธาตุรองเนี่ยมาช่วยนะครับมาช่วยบำรุงต้นข้าวของเรานะครับให้มีการเจริญเติบโตหรือคุมสภาพอากาศได้นะครับโดยที่ว่าเขาไม่ค่อยเหลืองไม่ค่อยแคะไม่ค่อยแกนนะครับเขามีส่วนอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพวกธาตุหลักธาตุรองนะครับดังนั้นนะครับต้องบอกงี้นะครับ พี่ๆน้องๆท่านไหนที่หว่านข้าวทำนาฉีดยาใส่ปุ๋ยไปแล้วทำไมข้าวมันถึงเหลืองนะครับทำไมมันเหลืองมันไม่เขียวขึ้นมาใส่ปุ๋ยกันแล้วนะครับลองหาพวกซิงค์มาช่วยควบคุมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพวกธาตุหลักธาตุรองด้วยนะครับบางทีอากาศหนาวเขาเหลืองนะครับเดี๋ยวพอเขาปรับสภาพอากาศได้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเขียวกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับถ้าแปลงไหนที่ว่าเขียวจัดๆนะครับเขียวแบบเขียวมากๆนะครับแปลงนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อราด้วยนะคือถ้าแปลงนั้นเขาฉีดยาดีนะครับตัวยาค่อนข้างดีเนี่ยไม่มีปัญหาครับฆ่าหนอนฆ่าแมลงเชื้อราไวรัสแต่ถ้าไม่ได้ฉีดยาแล้วใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ ไม่นานครับเดี๋ยวเกิดแน่นอนครับพวกหนอนพวกเชื้อราดังนั้นนะครับการใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะไม่ต้องใส่กันเยอะไม่ต้องให้เขียวมากขนาดนั้นนะครับเห็นเหลืองๆนะครับเหลืองอ่อนๆบ้างอย่างของต้อมนี่ครับเห็นปะมันจะมีอ่อนๆบ้างนะครับเห็นปะ ก็ปล่อยตามธรรมชาติเพราะว่าต้อมยังไม่ได้ฉีดยาจะฉีด60วัน แล้วก็ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่ด้วยแต่ต้อมก็จะแบบเหมือนแบบว่าไม่ให้มันเขียวมากนะครับดังนั้นพวกธาตุหลักธาตุรองสำคัญนะครับซิงค์มีความสำคัญนะครับกับช่วงอากาศหนาวๆอากาศร้อนจัดปรับสภาพอากาศนะครับให้ข้าวเขาเนี่ย เหมือนแบบปรับตัวได้นะครับในการใส่ปุ๋ยก็จะได้กินปุ๋ยดีขึ้นนะครับฉีดยาก็จะ รับตรงนั้นได้ดีขึ้นเข้าทางใบได้ดีขึ้นนะครับมันมีส่วนนะครับไม่ใช่ไม่มีนะ เมื่อก่อนมันไม่ต้องฉีดอะไรเยอะขนาดนี้นะครับวันนี้ก็59วัน เดี๋ยวนะครับพรุ่งนี้อาจจะได้ฉีดยาเดี๋ยวดูก่อนนะครับน่าจะต้องฉีดก่อนข้าวท้องอยู่แล้วนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามข้อความต้อมได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่อง YouTube นะครับ 0994199366 0994199366